จิตเห็นจิตเนี่ย ที่ว่าทำให้จิตเห็นจิต
อืม
คือให้สติ รู้อยู่กับความรู้สึกของเราหรือเปล่า
อ่าอ่า นั่นแหละ
อันนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้แหละ สติตัวสติตัวปัญญานี่แหละจะทำให้จิตเห็นตัวเอง ก็ตัวตัวสติตัวปัญญาก็คือจิต จิตนี่แหละ แต่จะเป็นเป็นตัวจิตที่จะแก้ไขจิต จิตแก้ไขจิต ก็คือตัวที่เราสร้างขึ้นมานี่นะคือคือตัวสติตัวปัญญานี่แหละ ที่จะทำให้จิตเห็นสภาพเห็นสภาวะตัวเอง คือทำจิตให้เห็นจิต ฉะนั้นสองสองตัวนี่ที่เราที่เราบำเพ็ญมาที่เราสร้างมาตั้งแต่แรก เพื่อจะมาแก้ไขจิต ใครสร้างขึ้นมาตัวเนี้ยก็คือจิต ฉะนั้น ทั้งทั้งสติทั้งปัญญาทั้งความรู้ทั้ง คุณธรรมเนี่ย คือจิตดวงเดียว คือจิตดวงเดียวกันระหว่างตัวกิเลสกับตัวที่เป็นธรรม ฉะนั้นจึง ถ้าตัวสติตัวปัญญาฉลาด ตัวกิเลสก็ฉลาด ก็เพราะว่ามันคือฐานอันเดียวกัน คือจิตตรงเนี้ย มันคือจิตดวงเดียวกัน แต่มันมีสองอย่างอยู่ในจิต แต่ที่ที่กิเลสมันแพ้ ก็เพราะว่ามันมันปลอม มันเป็นสมมุติ มันเป็นของปลอม ไอ้ตัวสติตัวปัญญาที่เราสร้างขึ้นมานี่ มันจะเอาแต่ความเป็นจริง มันจึงไปลบล้าง ลบล้างความ ความไม่จริงของของตัวเอง ของตัวที่ที่เป็นกิเลส คือมันจะขัดเกลาตัวเอง จน จนความบริสุทธิ์นี้เกิด สิ่งที่มันแปลกปลอมอยู่นี่ สิ่งที่มันเป็นกิเลสนี่ จนกลายเป็นความบริสุทธิ์ ไม่มีกิเลสอีก ตัวเองขัดเกลาตัวเอง มันเป็นมันเป็นอย่างเป็นเป็นเป็นอย่างหนึ่งที่อัศจรรย์อยู่ในอยู่ในนี้ มันมีความสามารถหลากหลายมาก เพราะความไม่รู้ของตัวเอง มันจึงเกิดกิเลส ทีนี้ที่เราฝึกเราหัดก็เพื่อให้จิตดวงนี้ฉลาด มันจึงไปขัดเกลากิเลสตัวเอง ความบริสุทธิ์ก็เกิดขึ้นที่จิต จนจิตตรงเนี้ย ขัดเกลาในสิ่งที่มันดำมืดเนี่ยออกออกไปหมด มันก็คือมันก็เลยเป็นความบริสุทธิ์ โดยที่ไม่มีอะไร แอบแฝงอีก บางทีที่เราที่เราภาวนามา มันเหมือนเป็นสองอย่าง แต่จริงๆแล้วก็คือจิตดวงเดียวนั่นแหละ จิตดวงที่มันเป็นกิเลสนี่แหละ แต่อีกฝ่ายหนึ่ง มันชำระ แต่อีกฝ่ายหนึ่ง จะเอาขี้โคลนขี้ตม เข้ามาหาตัวเอง เอามาเปื้อเปื้อนตัวเอง แต่อีกตัวหนึ่ง คอยล้าง ทีนี้ เมื่อมันสกปรก ทำไมมันถึงทุกข์ ก็พันมันมันไม่อยากให้มันมันสกปรก ก็มันเกิดมันก็เลยเกิดความทุกข์ขึ้นในตัวเอง แต่อีกตัวหนึ่งจะทำให้มันสกปรก นี่คือคือฝ่าย ฝ่ายอธรรม มันก็เลยสวนทางกัน ทีนี้มันก็เลยทำปฏิกิริยาขึ้นภายในจิตคือทุกข์ ไอ้ตัวที่ อยากไม่ให้มัน มันเปื้อเปื้อน อยากให้มันสะอาดอยากไม่ให้มันเป็น มันก็เลยเกิดความทุกข์ เกิดอาการขึ้น จึงต้องจึงมารู้จึงต้องรู้เท่าทันสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด เมื่อรู้เท่าทันสิ่งเหล่านี้เพราะว่ามันเกิดขึ้นด้วยด้วยเหตุนี้อย่างนี้อย่างนี้เพราะมันเป็นอย่างนี้ มันเกิดความรู้ขึ้นเกิดความกระจ่างขึ้น มันก็เลยทุกข์นั้นก็หายไป อาการนั้นก็หายไป คือมันรู้เท่าทันในตัวเอง มันจึงมันจึงต้องทำให้จิตเห็นจิต เห็นการเกิด เห็นการเป็น ของของมันของของของที่มันจะเกิดขึ้นในจิต มันมีสองอย่าง อันหนึ่งจะทำให้ มันเปื้อเปื้อนอีกตัวหนึ่งคอยชะล้าง ล้างตัวเองนี่แหละ จนสองอย่างเนี่ย จนไอ้ไฟไฟดีเนี่ย ครอบงำได้หมด มันก็เป็นเนื้อเดียวกันทีนี้ โดยที่มันไม่เป็นกิเลสอีก เนี่ยนะมันเป็นอย่างเงี้ย จึงต้องทำให้จิตเห็นจิต เข้าใจในจิต เข้าใจตัวเอง มันมันเหมือนคนไม่สมบูรณ์นะ มันเหมือนคน ไม่ปกติ ถ้าพูดไปแล้วนะ ตัวเองเอาขี้ตมมามาโอบตัวเองตัวเองก็ไม่พอใจ ไม่พอใจในตัวเองว่ามันเปื้อเปื้อน จนมันฉลาดพอจนมันรู้เท่าทันจนมัน จนมันเกิดความรู้ตัวนี้จนมันเป็นปกติ มันก็เลยจบ มันคืออวสานอย่างนั้น อวสานตัวเอง มันเหมือนอัศจรรย์นะในในตัวในตัวของมันเอง คิดเอง ชงเองกินเองคิดเองทุกเองอ่ะ ถ้าเราเข้าใจจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมาเห็นเลยเนี่ย คิดเองทุกเอง ชงขึ้นมาเองทุกเอง ทั้งๆที่มันไม่มี เพราะความสำคัญมันถึงตึกมันถึงทุกข์ ถ้าปรุงไปแล้ว ไม่มีความสำคัญในนั้น มันก็จะไปทุกข์ยังไง มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับ เพราะมันเองเนี่ยตัวมันสำคัญเนี่ย มันได้เกิดความทุกข์มันจะเกิดอาการขึ้น ทำให้อาการเกิดขึ้น พออาการเกิดขึ้นก็ไม่พอใจใน ในสิ่งที่เกิดขึ้นอีก เพราะจิตเนี่ย มันโง่ เห็นอย่างไร เป็นอย่างนั้น ความทุกข์เกิดขึ้นเห็นความทุกข์ ก็ไปเดือดร้อนกับความทุกข์ จิตจึงไปเป็นความทุกข์ หาทางออกไม่ได้ทีนี้ หมกมุ่นอยู่ อยู่อาการนั้นแหละทีนี้ แต่ถ้าจิตเห็นจิต มันก็ความทุกข์นั้นก็ดับ เพราะ ตัวมันเองสร้างสิ่งนี้ขึ้น แต่ถ้าจิตไปเห็นจิต สิ่งนี้ก็จะไม่เกิด เพราะตัวเองมันเป็นคนสร้างขึ้น มันจึงเห็นการเกิดของของทุกข์ เหตุทำให้เกิดทุกข์ ใครทำให้เกิดทุกข์อ่ะ ก็ตัวเอง ไปรู้เท่าทันตัวเอง มันก็ดับทุกข์ เพราะมันไม่สร้างกระแสนี้ขึ้น สร้างอาการนี้ขึ้น มันก็สุขมันก็สบาย เนี่ยคิดเองปรุงเองชงเองทุกเอง นั่งร้องไห้ทีนี้ เหมือนกันเมื่อวานเนี่ยที่คุยกันเมื่อวานแล้วก็ไปผูกคอตาย เจ้าของสร้างภาพขึ้นมาเอง เนี่ยถ้ามันถ้ามันมารู้เท่าทันมันก็จบ จบอยู่แค่นั้น แค่นี้แหละ จริงๆเนี่ยมันไม่ได้เยอะ ในธรรมชาติอันนี้มันไม่ได้เยอะ ก็มันมีดีกับไม่ดีเท่านั้นเอง กุศลกับอกุศลเท่านั้นเอง ในความเป็นไปของสัตว์โลก ถ้าเข้าใจในสิ่งนี้ เข้าใจในสิ่งที่กุศลเกิดอย่างนี้ อกุศลเกิดอย่างนี้ สัตว์โลกเหล่านั้นก็จะไม่ทุกข์ ก็จะไม่ ไม่เกิด ความยุ่งยากขึ้นในชีวิต เพราะความไม่เข้าใจ มันจึงทำทั้งสองอย่าง จึงมีทั้งทุกข์ มีทั้งสุข มีทั้งสบาย แต่ถ้ามันเข้าใจ เข้าใจทางดำเนิน เข้าใจในการใช้ชีวิตในภพชาติ ในการเวียนว่ายตายเกิด ภพชาติมันก็จะ ก็จะไปในทางราบเรียบ ไม่สะดุด อันนี้ถ้าพูดพูดถึงในภพชาติในในการเวียนว่ายตายเกิด แค่ความไม่เข้าใจในในสิ่งนี้เท่านั้นเอง แต่ถ้าถ้าเป็นในแนวทางที่ การที่จะ ไม่มาเกิด การเวียนว่ายตายเกิดการดับ มันก็ไม่เข้าใจในทางดำเนินเหมือนกัน มันวิ่งไปตามในสิ่งที่มันเกิดขึ้น คือสังขารปรุงแต่ง แต่ถ้ามันเข้าใจในการเกิดของ ของภพของสมมติ มันก็จะไม่เกิด เพราะความไม่เข้าใจ ทางดำเนิน มันถึงเกิดภพเกิดชาติ ฉะนั้นสองอย่างนี้ การเวียนว่ายตายเกิดของภพ กับการที่จะ ดับในการเวียนว่ายตายเกิด เพราะความไม่เข้าใจ ของจิต นี่แหละที่ที่ทำให้เปลี่ยนไป ทั้งทั้งที่ ทั้งทั้งที่พระพุทธเจ้ามาวางไว้ให้หมากไว้ให้หมดแล้วเนี่ยในการในการที่จะ ดำเนินภพชาติของตัวเอง ไปไปให้ สะดวกสะดวกสบายความร่มเย็นเกิด แต่มันเข้าไม่ถึง เข้าไม่ถึงเข้าไม่ถึงคำสอน เข้าไม่ถึงอารมณ์ของของภาษาของ ของการสอน มันจึงมันจึงไม่เข้าใจทางดำเนิน เพื่อจะให้สิ่งนี้เกิด สุขสบายได้ แค่ความไม่เข้าใจเนี่ยทั้งสองอย่าง แต่ถ้าเข้าใจแล้วมันก็สบาย ถึงจะเกิดเป็นภพ เวียนว่ายตายเกิดก็ตามภพชาติของตัวเองก็จะ เป็นไปในทาง ดีเรียบง่ายสุข ไม่มีข้อกรรม ที่จะทำให้ภพชาติตัวเองเดือดร้อน ก็เป็นไปในความเป็นสุข สบายของมัน ตามอัตภาพ เนี่ยเพราะความไม่รู้ทั้งสองอย่าง จึงเกิด จึงเกิดทุกข์ มีสองอย่างเท่านั้นแหละ คนเราไม่ไม่เข้าใจ แล้วก็ เอาศาสนานั้นออก ให้เห็นให้เห็นความเป็นไปสัตว์โลก ก็พอ เป็นเนื้อเดียวกันหมดเลย ก็จะไม่แบ่งแยกอีก อันนี้พากันเอามาแบ่งแยก <laughs> สเปะสปะอยู่นี่ ที่จริงที่จริงเนี่ยก็คือสัตว์โลก แต่พากันมาแบ่งแยกเฉยๆพระพุทธเจ้าไม่ได้ให้แบ่งแยก พระพุทธเจ้าพูดถึงสัตว์โลกความเป็นไปของสัตว์โลก เราต่างหากที่มาแบ่งแยกทีนี้ ถ้าเข้าใจแล้วเนี่ยศาสนาพุทธ เป็นกลาง เป็นกลางที่สุด พูดถึงเขาพูดถึงพูดถึงความเป็นไปของสัตว์โลก ไม่เกี่ยวกับลัทธิ ลัทธิต่างๆที่เข้ามาหันมาสู่ พระพุทธเจ้า ก็คือท่านไปแก้ความเข้าใจผิด พวกพวกเจ้าลัทธิเหล่านั้นเมื่อเข้าใจถูกทางดำเนิน ด้วยเหตุนี้เป็นอย่างนี้ด้วยเหตุนี้เป็นอย่างนี้ จึงเข้ามา มาเป็นพุทธศาสนา จึงมายึดถือพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ เพราะ พระพุทธเป็นบุคคลที่ชี้แนวทางถูกต้อง พระสงฆ์ เป็นบุคคลที่สืบทอด คำสอนของพระพุทธเจ้าที่ถูกต้อง ธรรมที่พระพุทธเจ้าพูดหรือพระสงฆ์ที่สืบทอดก็คือความเป็นจริงของของสัตว์โลก จึงไม่ได้แบ่งแยก ฉะนั้น เมื่อลัทธิของตัวเอง เดินทางไม่ถูก ก็เข้ามาอยู่สู่ ศาสนาของคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็เลยมา มายืนยัน ในคำ คำสอนของพระพุทธเจ้าแนวทางของพระพุทธเจ้า ชี้ให้สัตว์โลกเดิน ทางนี้แหละคือทางถูกต้องทางนี้แหละทำให้คน อยู่ดีมีสุข ทำให้คนทำให้สัตว์โลก ไม่เดือดร้อน คือไปล้างล้างความคิด เนี่ยพระพุทธเจ้าผู้เลิศที่สุด เลิศในสมมติ เอาละ เอาละบาดนี้เนาะ อืม ศึกษา ดีๆ แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่